คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้มสองตัวล่างสูตรที่สองนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า สามสิบ ธันวาคม หกสาม โดยสูตรนี้เข้าต่อเนื่องครับจาก ยี่สิบห้า งวดเป็น ยี่สิบหก งวดครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่สองงวดนะครับ แต่ล่าสุดเข้าครับ ตามมาดูวิธีการคำนวณครับว่าคำนวณยังไงนะครับ
สามสิบ ธันวาคม หกสาม ครับ ที่ออก แปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวนั้นหนึ่งเก้า นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักพันบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ พันบวกร้อย สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ครับ เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่เป็นแปด ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับ เรามาดูนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด ครับ สิบเจ็ด มกราคมครับ ออก สามเก้าห้า สองตัวหนึ่งห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด นะครับ หนึ่งกับห้าบวกกันเป็นหก ได้แต้มหก มีแต้มหกนะ ต่อมาครับ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะครับ สามเก้าห้า สองตัวหนึ่งห้า ครับ สี่กับสามบวกกันเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้ อ่า เก้าบวก เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองที่เป็นหกได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับ ออก เก้าเจ็ด สองตัวล่าง เก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกนี่ครับ แต้มหกนะครับ ต่อมาครับ หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ คำนวณแต้มสองตัวล่างได้ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่ นะ เรามาดูครับ ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองตัวล่างออกอะไรออกสามเก้า เก้ากับสามบวกกันเป็นสิบสองเมื่อกี้มีแต้มสองนะ ต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า นะครับหนึ่งมีนาคมครับออกห้า สาม แปด สองตัวล่างเจ็ด สาม เจ็ดกับสามบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์นี่แต้มศูนย์ หนึ่งมีนาคมหกสี่ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้าครับเรามาดูนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า สิบหกมีนาคมหกสี่ครับออกสี่ สอง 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 เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งกับเก้าบวกกันเป็นสิบใช่ไหมสิบ ก็ได้แต้มศูนย์ครับมีแต้มศูนย์ สิบหกมีนาคมหกสี่ครับสิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามครับเรามาดูนะ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม นะครับหนึ่งเมษายนออกอะไรศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้าได้แต้มห้ามาสุกุมีแต้มห้านะ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามครับเรามาดู สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สามนะครับสิบหกเมษายนครับออกเจ็ด แปด เจ็ด สองตัวล่างห้า หก ห้ากับหกบวกกันเป็นสิบเอ็ดครับมีแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งครับ สิบหกเมษายนหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หกครับเรามาดูนะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก สองพฤษภาคมครับออกสอง เจ็ด สอง สองก็หนึ่ง แปด หนึ่งกับแปดบวกกันเป็นเก้าครับได้แต้มเก้านะ สองพฤษภาคมหกสี่ สองพฤษภาคมหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สองครับเรามาดู สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สิบหกกุมภาพันธ์ครับออก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สองตัวล่างหนึ่ง สี่บวกกันเป็นแต้มห้านะมันสกุมีแต้มห้านะครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ ห้า เจ็ด เก้า สองตัวล่างหนึ่ง สี่ สองตัวล่างออกหนึ่ง สี่ นะครับบวกด้วยสูตรเดียวกันได้ผลการคำนวณเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปดนะเรามาดูครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่งมิถุนายนครับออกเก้า เจ็ด สอง สองตัวล่างสี่ ห้า สี่กับห้าบวกกันเป็นเก้า นะครับ นี่ครับแต้มเก้า นะครับแต้มเก้านะ ต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนครับหนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ครับเรามาดูหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ สิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนออกแปด หก หนึ่ง สองตัวล่างหนึ่ง เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดอีแต้มแปดครับ สิบหกมิถุนายนครับแปดหกหนึ่งสองตัวหนึ่งเจ็ดนะครับแปดหกหนึ่งสองตัวหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดมีแต้มแปด สิบหกมิถุนายนหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ เอ่อสิบหกมิถุนายนครับคำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะเก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะครับเรามาดู เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด นะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคม ออกสองตัวล่างออกสองเก้า เก้ากับสองบวกกันเป็นสิบเอ็ดใช่ไหม สิบเอ็ดมีแต้มหนึ่งนะอ่านี่มีแต้มหนึ่งนะ ต่อมาครับต่อมาหนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับคำห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างสองเก้าคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด สิบหกกรกฎาคมครับออกเจ็ดสองห้า สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ได้แต้มเจ็ดครับมีแต้มเจ็ด สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้สามสี่ห้าหกศูนย์สอง สามสี่ห้าหกศูนย์สอง สามสี่ห้าหกศูนย์สองครับเรามาดูสามสี่ห้าหกศูนย์สอง หนึ่งสิงหาคมครับออกสองหกหนึ่ง สองตัวล่างออกหกเก้า หกกับเก้าบวกกันเป็น สิบห้านี่แต้มห้า หนึ่งสิงหาคมหกสี่ หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับ สองหกหนึ่ง สองตัวล่างหกเก้าคำนวณต่อได้ผลการคำนวณครับสองสามสี่ห้าเก้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ สองสามสี่ห้าเก้าหนึ่งเรามาดูนะครับแต้มสองตัวล่างนะ สอง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับออกสองตัวล่างออกสองสาม สองบวกสามเป็นห้าได้แต้มห้านะเมื่อสักครู่มีแต้มห้านะครับ ต่อมาสิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สองตัวล่างสองสาม นะครับ หกบวกเจ็ดเป็นหกบวกเจ็ดเป็นหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสามใส่สามครับสามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองได้สามสี่ห้าหกศูนย์สอง สามสี่ห้าหกศูนย์สอง หนึ่งกันยายนครับออกสี่เจ็ดห้า สองตัวล่างเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าบวกกันเป็นสิบหกนี่แต้มหก หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแปดนะสักครู่ครับ แปด แปดบวกศูนย์คงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสองใส่สอง ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าสองครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับเรามาดู นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับสิบหกกันยายนครับออกศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้า สองตัวล่างเก้าศูนย์ นะครับเก้ากับศูนย์บวกกันได้แต้มเก้าครับนี่แต้มเก้า สิบหกกันยายนหกสี่ครับศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองตัวละเก้าศูนย์ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าครับเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกสี่คงที่เป็นแปด ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะครับ สิบหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับสองห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวละแปดสาม นะครับแปดสามแปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ดนี่ตามหนึ่ง หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกสี่คงที่ได้แปดได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับสิบหกตุลาคมครับออกสามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด สามกับแปดบวกกันเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่งแต้มหนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้าใส่เก้าครับเก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกสี่ที่ได้หก หกบวกสองที่ได้แปดได้เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับ หนึ่งพฤศจิกายนครับเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนออกศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้า เก้าบวกห้าเป็นเก้าบวกห้าบวกกันเป็น เดี๋ยวก่อนนะครับ เก้าบวกห้าบวกเก้าบวกห้าบวกกันเป็นสิบสี่ สิบสี่ใช่ไหมอ่ะอันนี้มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับสักครู่ครับ โอเค นะครับ นี่นะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดเก้าห้าบวกกันเป็นสิบสี่โอเคต่อมาดูเรามาดูต่อครับหนึ่งพฤศจิกายนครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้านะครับห้าบวกห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งที่เป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด แปดบวกสี่ที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ได้ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่สิบหกพฤศจิกายนครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด ห้าหกหนึ่ง อ่าเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ดบวกกันเป็น ห้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสองใช่ปะสิบสองก็ได้แต้มสองนี่แต้มสองแต้มนี้นะครับ อ่าโอเค สิบหกพฤศจิกายนครับศูนย์บวกสองอ่าสองบวกด้วยเจ็ดแปดเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้าใส่เก้านะ เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง เดี๋ยวก่อนนะครับทวนนะเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้ สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก โอเคหกบวกสองคงที่หกเจ็ดเป็นแปดได้แต้มแปดโอเคได้ครบแล้วครับได้แต้มสองตัวล่างครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปด
สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับคำนวณแต้มสองตัวล่างได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง
หกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับเรามาดูนะ หนึ่งธันวาคมครับออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสอง แปดกับสองบวกกันเป็นสิบ แปด เก้า สิบ สิบก็คือแต้มศูนย์นี่ครับแต้มศูนย์ เข้ามานะครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมกันบ้างหกสี่นะ เรามาดูนะครับ เจ็ดบวกสอง เจ็ด เจ็ด แปดเป็นเก้าได้ผลรวมเป็นเก้าครับ เห็นไหม เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ได้แต้มเดิมครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดตัวเลข
หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสอง นะครับ คำนวณในส่วนของ เอ่อในส่วนของ แต้มสองตัวล่างได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับเก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดเรามาดูนะครับ สิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม แปดกับสามบวกกันแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่งครับนี่แต้มหนึ่ง โอเคนะ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม เราจะในส่วนของตำแหน่งตำแหน่งเดิมครับ ตำแหน่งของหลัก พันบวกด้วยหลักร้อยครับเก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดได้ผลรวมสิบเอ็ดนะ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์อ่าได้แต้มรวมสองตัวล่างแล้วครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างออกสาม หกนะครับ หกกับสามบวกกันเป็นเก้านะครับอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สองขออนุญาตตามนะครับ ว่าสูตรมันมีความน่าสนใจถ้าสูตรไหนไม่มีความน่าสนใจผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับเพื่อหาสิบเจ็ดมกราคมหกห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างหกสามนะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าได้ผลรวมเป็นเก้านะอ่ะ เก้าบวกอีกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้าครับ หาแต้มรวมเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สอง บวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่เป็นแปดใส่แปด ได้แต้มสองตัวล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง สองหกแปดนะครับแต้ม สามสิบธันวาคมหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะครับเรามาดูนะครับ สิบเจ็ดมกราคมครับออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ เก้ากับสองบวกกัน เก้า สิบ สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่เรามาดูสิ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ได้ผลรวมเป็นหนึ่งนะ อ่ะผมเขียนผลรวมก่อนเป็นหนึ่ง จะพูดครับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์คงที่ครับเป็นหนึ่งใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็น สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่ครับแปด เก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับ สามและศูนย์บวกกันได้สามนี่ครับแต้มสาม ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์ สี่ บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก ได้หก ได้แต้มสองตัวล่างครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่หก นะครับนำมาไปเทียบครับ ผมลงให้ก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะ อันนี้เป็นสูตรของแต้มสองตัวล่างสูตรที่สอง กดติดตามนะครับแล้วก็แชร์ลง Facebook ตนเองด้วยนะครับ สถิติยี่สิบหกงวดติดครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่สองงวดผมนำมาไปเทียบกันครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกดติดตามด้วยละกัน